อ่ะเรามาทีละเรื่องนะครับเอาเรื่องเบาๆก่อนแล้วกันU23 นะครับวันนี้ก็ เรียกเก็บตัวฝึกซ้อมแล้วนะครับสำหรับทีมชาติไทยที่จะลงเล่นใน ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกนะครับเอาตรงๆก็เมื่อวานได้คุยกับทีมงานสมาคมนิดนึงนะฮะเรื่องของทีมชาติไทยชุด U23 เขาก็เป็นห่วง เหมือนกันแหละกับ แนวทางแล้วก็กับวิธีการแต่จริงๆแล้วเนี่ยการเจอมองโกเลียแล้วก็ เลบานอนเลยพวกนี้มัน ผมว่ามัน ถ้าจะไปถึงรอบสุดท้ายเนี่ย มันก็ต้องผ่านให้ได้นะครับผมว่าการที่โค้ชวังต้องทำการบ้านทำงานหนักในช่วงเวลาหลังจากนี้ก็คือการทำให้ผู้เล่นที่เรียกเข้ามาเนี่ยอยู่ ในสภาพที่ดีที่สุดแล้วก็พร้อมที่สุดนะครับไม่ใช่แบบเล่นไปเจ็บไปไอ้เหี้ยคุณรู้สึกเหนื่อยนะกับการเล่นไปเจ็บไปอ่ะโอเคแหละไอ้คนที่มาได้ก็มาก่อนนะครับไอ้คนที่มาไม่ได้ก็ยังต้องเล่นกับสโมสรอยู่ในสัปดาห์นี้ก็อาจจะต้องพักละไว้นะครับอย่างล่าสุดเนี่ย พิชิตชัยก็ยิงหม่งประตูชัยก็ถือว่า ค่อนข้างน่าจะมั่นใจนะครับแต่ตอนนี้ก็เรียกมาซ้อมมาปรับเรื่องของสภาพร่างกายแต่ผมว่าอย่างหนึ่งเลยที่ พี่วังเสี่ยงในทีมชุดนี้ก็คือการเรียกตัวที่ตัวหลักนะตัวที่แบบแข่งโป๊กๆอ่ะเข้ามาเพิ่มอย่างเช่นธนกิจโชติเมืองปักอย่างเช่น คณะคำยก ที่เข้ามาเสริมในเกมในรายการนี้โอเคแหละเป้าหมายมันคือการต้องเล่นรอบสุดท้ายแต่ว่าต้องใช้เวลาในการจูนเด็กพวกนี้ให้เข้ากับเพื่อนนิดนึงเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะออกแนวเล่นสเปะสปะกันอยู่ตลอดนะครับก็เป็นการบ้านของพี่วังแล้วกันนะครับจริงๆแล้ว สิ่งหนึ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือเรื่องทีมเวิร์กแล้วก็ความฟิตของร่างกายโอเคแหละนักเตะบางคนได้ลงเล่นในลีกก็จะมีความฟิตที่ดีหน่อยส่วนบางคนที่ไม่ได้ลงเนี่ยอันนี้อาจจะมีปัญหาได้เพราะว่ามัน จะส่งผลกระทบกับเกมจริงๆแหละเวลาเล่นมันจะไม่ถึง90นาทีอันนี้คือสิ่งที่จำเป็นจะต้อง ทำให้ได้ออกมาเร็วที่สุดนะครับซึ่งมีเวลาประมาณสัก เตะนัดแรกวันที่3อ่ะเตะนัดแรกวันที่3ก็ประมาณสัก28 29 3เอาวันนี้27 28 29 30 1 2อ่ะ31ด้วย28 27 28 29 30 31 1 2แล้วก็3มีเวลา1สัปดาห์ในการเตรียมทีมก่อนลงเล่นกับมองโกเลียเพราะเนี่ยมีเวลาน้อยมากนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้น้อยจนเกินไปเพราะว่าตัวผู้เล่นเนี่ยก็เป็นโครงจากชุดเดิมที่เล่นในชิงแชมป์อาเซียนแต่ว่ามีตัวที่แบบแข่งโป๊กๆเข้ามาเล่นอยู่ใน ตัวจากไทยลีกเนี่ยที่มาเสริมในทีมชุดนี้ก็ ถือว่าไม่แย่นะครับแต่ว่าต้องปรับให้มันเข้ากันให้ได้เร็วที่สุดแล้วกันนะฮะ อันนี้คือ U23 นะจบแล้วไม่มีอะไร เดี๋ยวค่อยมาพรีวิวกันนะครับ เห็นด้วยไหม U23 คุณอุ่นกับอาวุโสจะได้โดนอะไรบ้างผมว่าบอลอาวุโสบอลตรงกว่าเยอะ ผมว่าจริงๆแล้ว บอล U23 ต้องเรียกที่จะต้องเร่งที่จะเตรียมทีมเยอะๆหมายความว่าต้องมีเวลาสมมติมีเวลา FIFA Day ต้องอุ่นเครื่องบ่อยๆอุ่นเครื่องบ่อยๆเนี่ยจะได้เห็นโครงจะได้เห็นอะไรเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยคืออย่างนี้เว้ยด้วย base ของนักเตะไทยนะ สำหรับชุดเด็กเนี่ย ด้วยความที่สโมสรมันต่างกันเยอะกับทีมชาติวิธีการมันต่างกัน มันก็จะเหมือนเอามาซ้อมเนี่ย โค้ชเคยมีโค้ชคนหนึ่งเคยเล่าให้ฟัง เขาทำทีมชาติเนี่ยเอามาซ้อมเนี่ยซ้อมทีมชาติเล่นแบบหนึ่ง พอกลับไปสโมสรเล่นแบบหนึ่งมันเหมือนว่าทุกๆ ครั้งที่มารวมทีมชาติ กันใหม่เนี่ย มันก็จะต้อง recovery ทั้งสภาพร่างกายและแท็กติกอ่ะผมสมมุติตัวอย่างให้เราเห็นภาพทั้งญี่ปุ่นทั้งเกาหลีเอาชาติที่เป็นมหาอำนาจในเอเชียแล้วกันเนาะทีมอื่นๆเราไม่ได้ถามแล้วกันไม่ได้พูดถึงแล้วกัน ญี่ปุ่นกับเกาหลีเนี่ยเขาโครงเดียวกัน ทั้งลีกแล้วก็ทั้งทีมชาติ คือมีโครงระบบเหมือนกัน วิธีการเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาจับมาเล่นเนี่ยใครเข้าใจเร็วก็จะเป็นตัวจริงในทีมชาติทั้งชุดเด็กแล้วก็ชุดใหญ่นะสำหรับญี่ปุ่นเนี่ยแต่ชุดใหญ่เขาไปไกลแล้วมันคือชุดใหญ่ที่แบบมึงกูไปเอาจากยุโรปมาเล่นยังไงก็เหมือนเดิมอะไรเงี้ยเล่นยังไงก็ดีอะไรเงี้ยมันก็อีกเรื่องหนึ่งคือตัดชุดใหญ่ออกไปก่อน ชุด U23 เนี่ยจนไล่ลงมาชุด U20 จนถึงชุด U16 ของ U17 เนี่ยของญี่ปุ่นหรือว่าของเกาหลีเนี่ยเขาจะมีโครงเดียวกัน เวลามันกลับไปเล่นกับสโมสรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชุดใหญ่หรือชุดเล็กของมันเนี่ยที่มันเป็นลีกเนี่ย มันก็จะเป็นโครงเดียวกัน เท่ากับว่ามันไม่ต้องทบทวนระบบไม่ต้องทบทวนวิธีการ แต่ของเราเนี่ย พอมันกลับไปสโมสรเนี่ย บางทีมกูเล่นหลังสาม บางทีมบอกมึงเป็นแบ็คไอสัตว์ไม่ต้องขึ้น อ่ะเอาให้เห็นภาพ ชยพลอดทน ชยพลอดทน เอ้ยใช่ป่าวะเออชยพลอดทนไอ้นั่นมันชื่ออัชชานนท์ธรรมมาเออ ชยพลอดทนเล่นอยู่กับสุโขทัยเล่นแบ็กซ้าย ทีมชาติมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ งงสิไอ้ชยพลก็เข้าบอลควายอยู่ตลอดเวลาเล่นมิดฟิลด์เพราะว่ามันต้องตัดเกมโน่นนี่นั่นอ่ะ สงครามสมุทรเนี่ยเวลาเล่นตอนไปเล่นทีมชาติล่าสุดเล่นเป็นวิงแบ็ก เล่นปีกบ้างเล่นอะไรบ้างแต่ว่าพออยู่กับเทโรเขาเล่นเป็นหน้าต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ย ความเข้าใจมันก็คือต้องมาเริ่มใหม่ต้องมาเริ่มใหม่มันไม่ธรรมชาติเหมือนเดิม คำถามคือว่าแบบเนี้ยโครงแบบนี้ของเราทั้งชุดเยาวชนทั้งเด็กกว่านี้ U17 ก็เหมือนกันรวมมาถึงตรงเนี้ยอ่ะคุณเอาแค่ภาพ เด็ก U23 ก่อนแล้วตามไล่ลงมาเห็นคุณเห็นเฉินไหมเฉินคือ เล่นอยู่กับอัสสัมทน เล่นอยู่กับอัสสัมทนเป็น box to box เป็น box to box เป็นตัวที่คอยเคลื่อนที่เคลื่อนเกมไปจนถึงข้างหน้าลงมาถึงข้างหลังแต่พอเล่นชุด U17 ไอเฉินเป็นตัว holding ไอเฉินเป็นตัว holding นะฮะมันก็เลยทำให้มันต้องมานั่งทบทวนวิธีการกันใหม่ว่าจะเอายังไงดีมันเหมือนกลายเป็นว่าทุกๆคนจะต้องมาทำความเข้าใจกับการซ้อมของโค้ชดนุพลบุปผาโอเค มันต้องมานั่งทำความเข้าใจกับวิธีการของโค้ชกันใหม่ ในส่วนนี้เพราะฉะนั้นในทุกๆครั้งที่ต้องมีการปรับเปลี่ยนถ่ายหรือเรียกโค้ชเข้ามาเข้ากับทีมเนี่ยเข้าแคมป์เนี่ยมันก็จะต้องเสียเวลากับการ ทบทวนแท็กติก ผมถึงได้บอกว่าชุดผมถึงได้ย้ำอยู่เสมอว่าโค้ชชุดเล็กไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยคือจะผลงานส้นตีน กระเลียวกระล่าอะไรไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยบ้านเราแม่งเออาเปลี่ยนโค้ชเออาเปลี่ยนโค้ช พอเออาเปลี่ยนโค้ชเนี่ยแม่งมีปัญหา อย่างเทกุเนี่ยมาโกโตะเทกุราโมริเนี่ยเขาทำญี่ปุ่นชุดเล็กอยู่ตั้ง3 ปี ก่อนที่เขาจะออกมาทำอย่างอื่น ก่อนที่เขาจะพาเขาพาทีมไปโอลิมปิกไปได้แชมป์เอเชียด้วยแล้วเขาออกมาทำอย่างอื่นคือมันเหมือนว่าโค้ชก็ต้องใช้ความสำเร็จในการวัดเหมือนกัน เข้าใจใช่ป่ะแต่ว่าคนเราบ้านเราอ่ะโค้ชไทยก็จะแบบถ้าไม่ได้ไม่ใช่โค้ชคนไทยนะโค้ชที่ทำทีมชาติไทยเนี่ยถ้าไม่ได้แชมป์หรือไม่ได้เหี้ยอะไรก็จะโดนปลดตามผลงานก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเด็กแม่งเข้ามาไอ้เหี้ยแม่งก็งงอ่ะโค้ชคนนี้อ่ะอย่างตอนเนี้ย ทีมชุด U23 เนี่ยครึ่งปีเนี้ย1จนถึงตั้งแต่เดือน1จนถึงเดือน8เนี่ยเปลี่ยนโค้ชมา2คนแล้วอ่ะนิชิกายะคนหนึ่งใช้วิธีการอีกแบบหนึ่งโค้ชวังใช้วิธีการอีกแบบหนึ่งอ่ะเด็กอย่างพวกสงครามสมุทรชยพล อดทนชานนท์ธรรมมาพวกนี้เรียกกลับเข้ามาปุ๊บอ้าวเฮียเจอโค้ชคนใหม่ก็ต้องมานั่งทำความเข้าใจใหม่อันนี้คือข้อเสียของบ้านเราจริงๆนะ เป็นข้อเสียที่ทำให้เราแม่งแบบเจอปัญหาแบบนี้มาตลอดผมเลยเน้นย้ำเรื่องนี้มากๆว่า ถ้าสมมติว่า เราจะต้องแก้ไขปัญหาอะไรเราจะต้องทำยังไงโค้ชจะต้องมีวิธีการยังไง แล้วก็ทีมสโมสรต้องมีวิธีการยังไงเพื่อให้มันมาเข้ามาทีมชาติซึ่งมีเวลาแค่7วัน8วันหรือ10วันเนี่ย ให้เข้าใจแท็กติกมากที่สุดตอนนี้โค้ชทำได้แค่ recovery แต่ละครั้งแล้วก็ขึ้นเกมโน่นนี่นั่นวิธีการจะเล่นโต้กลับจะเล่นอันนี้ก็ยังต้องใช้งานไปได้แชมป์ไม่ได้แชมป์ก็ต้องมาคอยที่จะเลือกอะไรแบบนี้เข้ามา ต้องมาคอยเลือกอะไรแบบนี้เข้ามาซึ่งหนึ่งเลยส่วนหนึ่งเลยก็คืออย่างที่บอกไปครับว่า จำเป็นต้องใช้การวางแผนระยะยาวตอนนี้ U17 U20 นี่ blank สุดๆU20 นี่ blank มากแบบใครเป็นโค้ชครับพี่ใครเป็นโค้ชครับไม่รู้เหมือนกันครับมีแต่ควยเท่านั้นครับที่เป็นโค้ชตอนนี้นะ ก็เลยบอกว่า นี่คือสิ่งที่แม่งเกิดขึ้นกับฟุตบอลไทยนะครับจนทำให้เราแม่งเกิดปัญหาเรื่องของการเรียกมาเก็บตัวเพราะเรามีจริงๆเราก็มีเวลาน้อยครับจะบอกว่าก็U23เรียกเข้ามาบ่อยๆที่โน่นมันไม่ได้เพราะว่าบางคนก็ต้องเล่นสโมสรคือคิดดูแล้วกันว่า อย่างเมื่อก่อนเนี่ย เอาใกล้ๆเลยนะธีรวุฒิสวนสันธีรวุฒิสวนสันนี่ประตูเกษตรปีที่แล้วไม่ได้เล่นเกษตรเลยประมาณเลกหนึ่งเกือบเลกหนึ่งเพราะว่าก็มาซ้อมทีมชาติแล้วมันก็ส่งผลกระทบกับอนาคตน้องมันเพราะว่ามันไม่มีเกมลีกเล่นประตูอ่ะ เท่านั้นที่มันเป็นตัวที่มันควรจะต้องลงในช่วงเวลานี้นี่คือสิ่งที่ แม่งเป็นการบ้านจริงๆนะแต่เราไม่ได้หยั่งลึกลงไป ในส่วนของการทำการบ้านตรงนี้ว่าแม่งคือโครงสร้างเราแม่งเพี้ยนไปหน่อยเพี้ยนไปพอสมควรกับเรื่องนี้มากกว่านะครับ เราต้องแก้โครงสร้างยังไงดีครับอ่ะ กลับมาที่โครงสร้างบอลเด็กนิดนึงแล้วกัน วิธีการก็คืออย่างนี้ครับ ผมเคยแนะนำไปแล้วว่าลีกเยาวชนมันจะต้องมีเนาะแต่ว่าเขาก็เลือกที่จะมีบ้างไม่มีบ้างลีกเยาวชนเนี่ยมันต้องถูกสมาคมเข้าไปแทรกเลยครับหมายความว่า เราผลิต youth league ขึ้นมา ทีมชาติหรือว่าสมาคมตั้ง youth league ขึ้นมาพอตั้ง youth league ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ก็เอาโครงสร้างที่เขาต้องการที่ ประธานเทคนิคหรือที่ใครต้องการเนี่ยที่เป็นหัวในการดูเยาวชนเนี่ยเข้าไปครอบ ด้วยการที่นำโค้ชจาก youth league เนี่ยเข้ามาอธิบายแล้วก็อบรมผมยกตัวอย่างอย่างเช่นเราจะสร้างลีก U16 เราจะสร้างลีก U16 ขึ้นมา เราก็เอาโค้ชที่เข้ามาเล่นในลีกไม่ว่าจะกี่ทีมก็ตามเข้ามาอบรม หมายความว่าเข้ามาเขาเรียกว่าอะไรปฐมนิเทศเพื่อที่จะบอกเลยว่าโค้ชแต่ละทีมครับ ทีมชาติเราคอนเซปต์เป็นแบบนี้นะครับ ผมขออนุญาตให้โค้ชเล่นแผนนี้ เพื่อนักเตะเข้าใจในรูปแบบแบบนี้บังคับทีมในลีกไปเลย ไม่ใช่ทีมนี้เล่นหลัง3ทีมนี้เล่นหลัง5ทีมนี้เล่นหลัง4หน้าเป้าคู่หน้าเป้าคนเดียววิธีการมันไปแก้เกมเอา อันนั้นไปแก้เกมเอาแต่เราขอโครงสร้างแบบนี้ครับ เพื่อเราจะได้ง่ายในการเลือกผมยกตัวอย่างอย่างเช่น ถ้าสมมติบุรีรัมย์ส่งทีมเด็กชุด U16 เล่นหลัง3เท่ากับบุรีรัมย์จะเป็นวิงแบ็กถูกไหม ทรูแบงคอกส่งเด็กเล่น16ปี ทรูแบงคอกเล่นหลัง4เท่ากับว่าไอ้แบ็กซ้ายมันจะเป็นฟูลแบ็กถูกไหมวิธีการไม่เหมือนกันละสองคนนี้ อีกคนนึงแม่งเติมสุดเลยเติมสุดเล่น invert บ้างกลับมาตรงกลางบ้างของบุรีรัมย์อาจจะเติมไม่สุดแต่ cross จากริมเส้นมีตัวช่วยเกมรับด้านหลังแล้วมันก็จะชินกับเซนเตอร์มารอไอตัววิงแบ็กของแบงค์ไอตัวฟูลแบ็กของแบงคอกอาจจะไม่ชินอาจจะต้องขยับมาเล่น invert โน่นนี่นั่นอะไรวิธีการแล้วแต่ วิธีการของสองคนนี้ก็จะไม่เหมือนกันเท่ากับว่าคุณจะไม่ได้เบอร์1และเบอร์2คุณจะได้คนที่แตกต่างกัน2คน กลับกัน ถ้าคุณบอกว่า U16 โค้ช U16 ในลีก ขอเล่น 4-3-3 4-2-3-1 เหมือนกันทุกทีมมีหน้าเป้ามีริมเส้นมีเหมือนกันทุกทีมเหมือนญี่ปุ่นทำคุณจะได้แบ็กซ้ายที่เล่นเหมือนกัน2คน คุณจะได้แบ็กขวาที่เล่นเหมือนกันอย่างน้อย2คน จากทีมทั้งหมดที่เข้ามา อันนี้ง่ายแล้ว มันจะไม่ปวดหัวเหมือนตอนนี้นี่มันจะโยงไปถึงอิชิด้วยซ้ำ ว่าทำไมอิชิถึงต้องเลือกอภิสิทธิ์โสรดาทั้งนั้นที่ในลีกแม่งก็ไอ้เหี้ยบ่อน้ำมันในสัตว์ ขยับเข้ามาที่ นี่คือวิธีการโครงสร้างแล้วก็เราก็จะได้ทีมที่เข้าเล่นในยูทลีกเนี่ยเล่นแบบเดียวกับทีมชาติเด็กที่มันมาเรียกปุ๊บเด็กที่มันเรียกเข้ามาปุ๊บมันก็ไม่ต้องใช้เวลาในการปรับแท็กติกเยอะเพราะว่าโค้ชบอกแบบนี้มาแล้ววิธีการบอกแบบนี้มาแล้วไปใส่ใจที่รายละเอียด ของมันดีกว่านะครับผมประมาณนี้นะฮะ นี่คือสิ่งที่แก้ไขต้องแก้ไขนะฮะ